สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยนึ่งเห็ดเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยพาพี่น้อง FC ทุกคนมาเบิ่งนึ่งเห็ดป้าอ้อยจะเฮ็ดอ่าส้มเนาะจ้ะเฮ็ดแหนมเห็ดนะป้าอ้อยก็ได้ทำการล้างแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ที่แรกป้าอ้อยว่านึ่งแล้วจังสิฉีกมันกว่าจะรอให้มันเย็นเนาะค่ะ มันเสียเวลามันอันนั้นป้าอ้อยก็เลยล้างแล้วฉีกเลยเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งตอนที่ป้าอ้อยเอ่อเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยสิเฮ็ดปันพี่น้อง FC ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มีเมนูมานำเสนอแหนมเห็ดเนาะจ้ะป้าอ้อยป้าอ้อยใส่แต่เห็ดนางฟ้านี่เนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยบ่ได้มีเห็ดอันอื่นมาใส่เพราะว่า มันมันใส่ได้สองเห็ดสามเห็ดอะเห็ดสามอย่างสี่อย่างอะไรเรามีเห็ดอะไรเราก็ใส่ได้เนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านป้าอ้อยใช้เห็ดไอเห็ดโคนเนาะจ้ะเห็ดปวกเราเอามาเฮ็ดแหนมเห็ดปวกเห็ดดินนะจ้ะป้าอ้อยมักเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะเฮ็ดเสร็จแล้วอร่อยมากกินกับน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคน มาแล้วจ้ามาเบิ่งเชฟอ้วนเอ่อเฮ็ดแหนมเห็ดเนาะจ้ะเนาะเชฟอ้วนกำลังเฮ็ด เก็บเครื่อง อันนี้ก็เครื่องปรุงเนาะจ้าก็จะมีกระเทียมกระเทียมตำแล้วก็จะมีข้าวเหนียวใส่น้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เห็ดของเราที่ฉีกแล้วเย็นแล้วให้มันเย็นเด้อจ้าจังเอามาคั้นเนาะจ้ะเนาะเอาก็ใส่กระเทียมลงไปใส่กระเทียมแล้วก็ขยำขยำเนาะจ้ะเนาะแหนมเห็ดผู้ใดมีเห็ดอิหยังกะเฮ็ดได้เนาะจ้าจะเป็นเห็ดโคนเห็ดเข็มหรือเห็ดขาวดินเห็ดอิหยังก็ได้จ้ะเห็ดสามอย่างก็ได้เอามารวมกันเฮ็ดได้เบิดแล้วก็ใส่ข้าวลงไปเบิ่งวิธีเชฟอ้วนใส่ข้าวป้าอ้อยเอาน้ำใส่แล้วมันอยากแข็งแน่ละขยำแบบให้เข้าแบบละเอียดเลยแซ่บเบิ่งหน้าเชฟก่อนนี่ <laughs> มือป้าอ้อยก็จะสั่นๆหน่อยจักหน่อยเชฟอ้วนเป็นคนทำนะจ๊ะเนาะขวดน้ำเปล่าป้าอ้อยมันไหลเข้าไปข้างในในเตียงพัดลมมันพัดเนาะ นวดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็นวดแบบนี้ นวดจนมัน คิดว่าพวกกระเทียม ชูรส เกลือมันเข้านะจ๊ะ เราจั่งพอเนาะ นวดจนมันนิ่ม ใส่เกลือลงไปแล้วนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไป อีกสักนิดก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยเติมก็ได้ขยำขยำเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่ผงวิเศษลงไปเนาะจ๊ะ จะหมดแล้วก็ยังไม่ซื้อมาไว้
ผมให้พอ
ใส่แค่นี้พอ <laughs> แล้วขยำไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะ เขาชิมได้ด้วยจ้ะ เพราะว่ามันเห็ดมันสุกแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ถ้ามันไม่เค็มเราก็เอาเกลือใส่เนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบ่ให้เค็มหลาย เพราะว่าผู้เฒ่าโบราณก็จะว่าว่าแกงเห็ดอย่าให้เผ็ด อะไรนะ แกงหอยอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็มเนาะจ๊ะ เห็ดนี่คือถ้าเค็มแล้วมันเอาคืนยากเนาะจ๊ะเนาะ เพราะมันเข้าไปในเนื้อหนังมัน <coughs> ก็อ่อยมาดคอ หอมไหม กลิ่นขึ้นจมูกไหม หอม หอมกระเทียม
ไม่ได้กินมา
<laughs> หอม เดี๋ยวให้เชฟอ้วนชิมเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันเค็มไหม ถ้าไม่เค็มเราค่อยเติม อร่อยไหม
อืม
เติมเกลือนิดนึงเนาะจ้ะ เพราะว่าเกลือเราค่อยๆขยำลงไปทีละน้อยได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราใส่เค็มเทื่อเดียวแล้วมันไม่มีเห็ดมาเติมแล้วเนาะจ้ะ เพราะเห็ดเรามีแค่นี้ มันแก้ยาก เราต้องค่อยๆเอาลงไป เพราะมันไม่ได้ใส่น้ำเหมือนกับพวกผักดองเนาะจ้ะเนาะ ผักดองนี้เราจะเฮ็ดเค็มไว้เลย เราใส่เกลือเข้าไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาน้ำซาวข้าวมาเทลงเนาะจ้ะ มันก็จะไม่เค็มแล้ว บางคนก็ใช้น้ำมะพร้าวเนาะจ้ะ น้ำมะพร้าวก็อร่อย แล้วกินน้ำมันได้ด้วยนะจ๊ะเนาะ โอ้โห ดูทำอย่างสวยอ่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเอามาแพ็คใส่ถุง บ่รู้ว่าสิได้จักตุ้มเนาะจ้ะเนาะ แหนมเห็ดแหนมตุ้มเรา อร่อยแล้วใช่ไหม อ่า ฝีมือเชฟอ้วนมีอะไรที่ไม่อร่อย เนี่ย <laughs> เดี๋ยวป้าอ้อยไปเอาช้อนมาตักใส่ถุงเนาะจ้ะ แล้วก็มัดให้มันเป็นแหนมตุ้มเนาะจ้ะเนาะ นี่เชฟอ้วนตักแล้ว ไม่ต้องทำใหญ่นะ เอาพอดีเนี่ย มันจะได้สวยๆ
อืม
นี่ โอ้ยออกมาอย่างสวยเลยจ้ะ มัดหนังยางแล้วเราก็ไม่ตัดถุงใช่ไหม <laughs> เชฟอ้วนเฮ็ดเก่งกว่าป้าอ้อยอีกมัดไอ้ตรงมุมอ่ะ เพราะว่าต้องได้ตัดถุงทิ่ม <laughs> ขายกับข้าวได้เลยเนาะจ้ะ ถ้ามัดแกง <laughs> แหนมตุ้ม ไม่ตัดใช่ไหม ไม่ตัดถุงเหรอ
ตัดมา
ตัดมันจะได้สวย ไม่ตัดมันไม่สวย
เอาจานมาเลย
เดี๋ยวตัดก่อน นี่ นี่จ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้เนาะ สวย กล้องป้าอ้อยคือขาวแท้แหนมเห็ด
ไม่ได้กินนะ
หืม
คนซื้อไม่ได้กินนะ
ทำไม
มัดแน่น
<laughs> ได้แล้วสองตุ้มเนาะจ้ะเนาะตุ้มสุดท้าย <laughs> ตุ้มหมดเลย หมดไหมอ๋อจะได้สีตุ้มแล้วนะจ๊ะ
ไม่ได้กิน
ใส่หมดเลย ตุ้มสุดท้าย ตุ้มหมด <laughs> ถ้าเป็นเห็ดโคนเนาะจ้ะเห็ดโคนน้อยเฮาอ่ะ มันจะหอม เห็ดโคนมันอร่อยอยู่แล้วเนาะจ้ะหอมหวาน
ไม่ใส่พริกสดเหรอ
ไม่มี มีแต่พริกแดง ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ได้ซื้อพริกเขียวมา ใส่พริกแดงมันก็ไม่อร่อยหรอก ตุ้มสุดท้ายตุ้มใหญ่มาก <laughs> อร่อย ถ้าเฮ็ดแหนมหมู ก็จะประมาณนี้แล้วนะจ๊ะเฮ็ดแหนมหมูเฮ็ดแหนมตุ้ม ต้องไปซื้อหมู มันต้องสับเองเนาะจ้ะถ้าเราซื้อหมูบดในตลาดอ่ะมันมัน มันมีเนื้อมีมันผสมกันมันไม่อร่อยเราต้องซื้อหมูเนื้อแดงมาสับเอาแล้วก็ไปซื้อหนังหมูที่เขาซอยในตลาดมื้อนั้นป้าอ้อยซื้อหนังหมูมาสองขีดเอามาลาบได้ตั้งเยอะ เยอะมาก เขาเจ้าต้มเขาเจ้าซอยให้เรียบร้อยเนาะจ้ะ เย่เสร็จแล้ว นี่เนาะจ้ะได้สามตุ้ม ใส่กระปุกไว้ ป้อยก็จะใส่กระปุกไว้แล้วตอนแลงป้อยจังจะเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะให้มันเปรี้ยวออกเปรี้ยวก่อนเนาะจ้ะ นี่ เชฟอ้วน <laughs> ยิ้ม <laughs> จ้าสำหรับคลิปนี้ป้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้เชฟอ้วนกับป้าอ้อยเนาะจ้าเนาะสวัสดีครับ